สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมมาดูไรแดงนะครับไรแดงนี้นะครับ ในกระมังแบบนี้นะ นี่นะครับที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่ ก็มีขึ้นพอสมควรนะครับ ก็บูมใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่านี่นะครับหนึ่งกระมังที่ผมให้ดูนะครับนี่นะยิบยิบยิบนะครับที่หน้าน้ำนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตอนช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นเนาะ อ่าไรอาจจะไม่ได้บูมมากนะครับ แต่ก็เพียงพอต่อการ อนุบาลลูกปลานะครับ พอสมควรนะครับ ประมาณ สามถึงห้า คอกน่าจะได้นะครับ ต่อหนึ่งกระมังนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกปลาไม่แน่น ไม่เยอะมากนะครับ น่าจะเพียงพอนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ นี่นะครับ ผมเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้นะครับสองกระมังนะครับ กระมังแบบนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณแปดสิบเซนนะครับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเซนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะใส่น้ำสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ ใส่ไว้แบบนี้ นะครับ พักไว้ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำประปาก็ต้องพักไว้นะครับ ให้คลอรีนมันหายนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นน้ำบาดาลก็ไม่จำเป็นต้องพักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนส่วนประกอบนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสูตรที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่ได้คิดเองนะครับ ก็เอามาจากอของศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์น้ำจืดนะครับ ปทุมธานีนะครับ ตั้งอยู่ที่คลองสิบสามนะครับ พอดีได้มีโอกาสได้ ไปเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการเพาะไรแดงนะครับ เพาะโรติเฟอร์ แล้วก็เพาะหนอนแดงนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่จะทำให้ดูนี้ก็เป็นเรื่องของการเพาะไรแดงนะครับ ไรแดงที่จะเพาะในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ โมลิน่าไมโครโคป้านะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ก็เป็นไรแดงเทศนะครับ ก็ข้อดีของมันเนี่ยก็คือไรแดงเทศนะครับ จะออกออกลูกค่อนข้างดกนะครับ แล้วก็โตเร็วนะครับทำให้ อ่ามันแตกตัวเร็วเนี่ย มันก็จะดีต่อการที่เราไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไรแดงตามธรรมชาตินะครับ เป็นไรแดงที่อยู่ตามทุ่งนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไรแดง ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นไรแดงสยามนะครับ อันนี้จะออกลูก ทีละหนึ่งตัวค่อนข้างที่จะช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไรแดงมาโคเนี่ย จะออกลูกครั้งละ สองถึงสาม ตัวนะครับ อันนี้เท่าที่ผมค้นค้นหา จากเน็ตนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นอุปอ่าเป็นเป็นสูตรที่เราจะใช้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น นี้นะครับ กากผงชูรสนะครับ หรือว่า บางคนจะเรียกกากอามินะครับ จะมีสองแบบนะครับ อามิที่ใช้เนี่ย ผมจะใช้เป็นสีดำนะครับ สีดำเนาะแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับกากน้ำตาลแต่เป็นกากผงชูรสนะครับ ส่วนอีกอีกอันนึงนะครับ อามิอีกแบบนึงจะเป็นสีออกขุ่นๆครับ คล้ายๆกับ อ่าคล้ายๆกับอะไรเอ่ย น้ำปลาร้า <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าเทียบ มันเทียบจะนึกออกไหมครับ น้ำปลาร้าที่ทำส้มตำนะครับ ที่มันออกอ่าขุ่นๆขาวๆหน่อยนะครับ จะจะไม่ดำปีแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกากน้ำตาลอ่าเป็นเป็น กากผงชูรสนะครับอ่า แล้วก็ ต้องมี มีอะไรล่ะนี่นะครับลำละเอียดนะครับลำละเอียด อ่าลำละเอียดนะครับก็ซื้อตามร้านขายอาหารสัตว์นะครับลำละเอียดกิโลละ น่าจะสิบบาทหรือเปล่านะครับแล้วก็ปูนขาวนะครับปูนขาว ปูนขาวอันนี้เนี่ยเราใช้ในการปรับสภาพน้ำความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วก็ปูนขาวเนี่ยจะช่วยเพิ่ม คาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำนะครับทำให้สาหร่าย Chlorella หรือว่าน้ำเขียวเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกสามตัวนะครับก็จะเป็นปุ๋ยนะครับก็จะมีปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียขาวๆแบบนี้นะครับปุ๋ยตัวหน้า เป็นสูตรตัวหน้าสูงนะครับอ่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ยังไงเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็เป็นปุ๋ย อันนี้จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้นะอันนี้จะเป็นจะเป็นสิบหก สิบหก สิบหกก็ได้นะครับสูตรเสมอนะแต่ที่ผมได้นี่จะเป็น อ่าอะไรนะแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับจริงๆก็เป็นสูตรเสมอนะครับแต่ว่าอ่าถ้าไม่เสมอก็ไม่เป็นไรนะครับก็ อ่าเอาเท่าที่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตนะครับก็จะเป็นสูตรอ่าตัวปุ๋ยที่ตัวกลางสูงนะครับอันนี้ผมก็หาตัวกลางสูงอย่างเดียวไม่ได้นะครับจะมีอย่างสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาปุ๋ยที่มันมันตัวกลางสูงอย่างเดียวตัวหน้าศูนย์ตัวหลังศูนย์ได้ก็จะดีมากนะครับ ก็สูตรที่จะใช้นะครับอาจจะมีปริมาณหรือว่า สัดส่วนนะครับในการทำเนี่ยแตกต่างกันจากสูตรอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับว่าการปรับการนำไปใช้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ลำนะครับลำละเอียดนะครับ อันนี้กระมังอย่างนี้นะครับนะครับก็จะใช้ลำประมาณสองช้อนสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนกินข้าวของเรานี่แหละนะครับ อันนี้อันนี้ที่ผมใช้คือผมผสมไปแล้วนะครับผมร่อนผมร่อนแห้งนะ อ่าหรือใครจะไปกรองในน้ำก็ได้นะครับใครจะกรองในน้ำก็ได้ใช้สวิงแบบนี้ก็ได้นะครับ สวิงช้อนไรแดงนะครับนี่นะครับกรองแล้วก็ไปละลายในน้ำแต่ว่าที่ผมทำให้ดูนี่คือผมทำแล้วนะครับเพราะว่าผมถือโทรศัพท์มือนึงนะครับอีกมือนึงก็ทำงานลำบากนะครับผมก็เลย ใส่ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไรแดงสองช้อนนะครับสองช้อนโต๊ะพูนๆนะแล้วก็ปูนขาวนะครับ ปูนขาวนี่ก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนก็ได้นะครับหรือว่าครึ่งช้อนก็ได้นะครับแต่ที่ผมใช้ที่ผมใช้ประมาณช้อนหนึ่งช้อนกินข้าวไม่ต้องพูนนะครับอันนี้ช้อนปูน ปูนขาวนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับนี่ ยูเรียนี่ก็คือหนึ่งช้อนแบบนี้นะครับช้อนกินข้าวของเรานี่แหละนะครับหนึ่งช้อนนะครับอ่าแล้วก็ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับหนึ่งช้อนนะครับสูตรเสมอหนึ่งช้อนอ่าแล้วก็ปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตนะครับเราจะใช้แค่ประมาณนี้นะครับครึ่งช้อนนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ถึงครึ่งช้อนหรอกนะครับแต่ว่า ตามสูตรที่ผมย่อมาจากสูตรของกรมประมงเนี่ยนะครับ มันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปุ๋ยยูเรียนะครับ ก็จะประมาณเอาแค่ว่าครึ่งช้อนแล้วกันนะครับ จะได้มีปริมาณปริมาณหน่อยนะครับ ถ้าใส่เยอะไปมันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่าอันนี้เอาจากสูตรเขามานะครับ แล้วก็มาลดปริมาณลง ลดปริมาณลงนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ นี่เราก็เอามาใส่ ใส่แก้วหรือว่าใส่ภาชนะอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ นำไปใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ ของผมกรองมาหมดแล้วนะครับ ผมก็ ใส่น้ำ แบบนี้นะครับทำเอาง่ายๆเลยนะครับ ให้มันเข้ากัน นะครับ เดี๋ยวเราก็เทใส่ไปแล้วเราไปคนในในนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ เนี่ย เราไปคนในนี้เลยก็ได้นี่นะครับอ่ามันมีตกค้างอยู่ ครับ มันตกค้างอยู่ นะครับ นะแบบนี้นะครับทำง่ายๆเลยนี่นะครับ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้หน่อยนะครับ คล้ายๆกับเราใส่กากน้ำตาลเนาะสีออกแดงๆแต่ว่า อันเนี้ย กากผงชูรสเนี่ย มันจะไม่ทำให้น้ำให้น้ำเน่านะครับ หรือว่าน้ำเป็นฝ้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกากน้ำตาลเนี่ยใส่สีแดงขนาดนี้นะครับ ผ่านไปประมาณหนึ่งคืนสองคืนเนี่ยน้ำมันจะเป็นฝ้านะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเน่านะครับ มันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ ที่ผมลองเนี่ยมันจะไม่ค่อย work นะครับ อ่ะอีกอีกถังหนึ่งอีกถังหนึ่งอีกกระมังหนึ่งนะครับ ก็ จำไว้ จะสังเกตเห็นว่าปุ๋ยยังไม่ละลายนะนี่นะครับ เดี๋ยวต้องมาคนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าบางคนอาจจะใส่อ่าผ้ามุ้งหรือว่าใส่กระชอนอะไรก็แล้วแต่ไป อ่าละลายน้ำนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ผ้ามุ้งนะครับ ไม่ได้ใส่ อ่ากระชอนอะไรนะครับ ผมก็ทำแบบนี้เลยนะครับ เอาตามสะดวกที่เรา ที่ง่ายสำหรับเรานะครับ แต่คลิปก่อนๆที่ผมทำนี่ก็อาจจะใส่กระชอนนะครับ ทีนี้วันนี้นี่ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็ทำมือหนึ่งนะครับ ก็อาจจะต้อง เอาที่เราสะดวกแล้วกันนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ พอเราเราใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาคนอีกทีหนึ่ง นะครับ คนไปเรื่อยๆจน ตรงกลางกระมังเนี่ยมันก็จะมีเม็ดปุ๋ยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยขึ้นมาเราก็คนไปเรื่อยๆจนมันละลายนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ คนไปเรื่อย ก็ทิ้งไว้สักประมาณสักพักหนึ่งอะนะครับ เดี๋ยวมันก็ละลายหมดเองนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนี่นะครับ หัวเชื้อน้ำเขียวนี่นะครับ นี่สีประมาณนี้ อันนี้ค่อนข้างที่จะจางไปแล้วนะครับ พอดีอ่าผมเพาะไว้นานแล้วนะมันเริ่มมันเริ่ม drop ลงมาแล้วนะนี่น้ำเขียวมันเริ่ม drop แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ากระมังนี้ที่ผมเพาะให้ดูนี่นะครับสีเขียวแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะจางแล้วนะ มัน drop ลงแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผมใช้กระมังละครึ่งขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ผม ที่ผมเก็บมาในในตู้เย็นนะครับ นี่ผมก็แบ่งกันคนละครึ่งก็ได้สองกะละมังนะครับ ก็เป็นน้ำเขียวที่สีไม่เข้มมากนะครับ เพราะว่ามัน drop ลงมาแล้วนะครับ ปล่อยไรแดงไปแล้วในกระมังนี้กระมังนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ เอาไว้ต่อเชื้อนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ใส่ น้ำเขียวลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องพักนะ จะพักก็ได้หรือไม่ต้องพักก็ได้นะครับแก้วหนึ่งนะครับ ก็ได้นะ ถ้าเราอยากให้มันเขียวไวๆก็อาจจะเพิ่มเป็นสักกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะครับ ถังนึงแบบนี้ก็ได้เนาะ เนี่ย แต่ว่าที่ผม ลองดูนะครับ แก้วหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าอาจจะเขียวช้านึงอาจช้านิดนึงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราอยากให้เขียวไว้หน่อยนะครับ เอาเราก็ใส่ในกระป๋องไปอีกหน่อยหน่อยหนึ่งแล้วกัน น้ำเขียวก็ประมาณสักสี่ห้าลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันแรกๆก็อาจจะยังไม่เขียวเนาะ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้แดงๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อ่าปุ๋ยละลายหรือยังอ่าละลายแล้วนะครับ ไม่มีแล้วไม่มี อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ปุ๋ยที่ก้นกระมังนะครับนี่ นี่น้ำสีสีน้ำจะเป็นประมาณนี้นะครับ ออกแดงๆนะครับ แดงๆนี่ แดงๆนะครับ ก็ ทีนี้ เราก็ อ่าหมั่นมาคนนะครับหมั่นมาคนให้ให้สาหร่ายเนี่ยที่ไม่อ่าไม่ให้สาหร่ายมันนอนก้นนะครับ อาจจะคนวันละสามเวลาหรือว่าเช้าเย็นก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าใครที่ อ่ามีปั๊มออกซิเจนนะครับ ปั๊มออกที่ อ่าปล่อยอ่าที่ปล่อยออกตามตู้ปลานะครับ ก็สามารถมาใช้ได้เหมือนกันแต่เราจะไม่ต้องกวนนะครับ ไม่ไม่ต้องกวนน้ำนะครับ เราก็มากวนแบบนี้นะครับ ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ก็ สาหร่ายจะใช้เวลาแตกตัวนะครับเจริญเติบโตเนี่ยที่เหมาะสมนะครับ สี่ถึงห้า วันนะครับ เราก็สามารถนำไปเพาะเชื้อต่อได้นะครับ พอวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปล่อยไรแดงลงไปนะครับ ปล่อยไรแดงลงไปได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะปล่อยไรแดงนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมสังเกตสักนิดนึงนะครับ โดย ดูว่าเวลาที่น้ำเขียวมันได้ที่แบบแบบนี้นะครับ สมมุติว่าน้ำเขียวมันได้ที่แบบนี้เนาะ นี่นะครับ เราก็ดูว่าน้ำเขียวเนี่ยมันยังมีกลิ่นแอมโมเนียไหมนะครับกลิ่นแอมโมเนีย จะดูยังไงนะครับ ดูยังไงอ่าสมมติสมมติอันนี้เป็นน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวที่มันเขียวแต่มีแต่ว่าอันนี้มัน drop แล้วนะ เราก็ตักขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาใกล้ๆจมูกแล้วก็ดมดูนะครับ ว่ามันมีกลิ่นแอมโมเนียนะแอมโมเนียไหม แอมโมเนียเป็นกลิ่นยังไงอ่าแอมโมเนียเป็นกลิ่นยังไง ก็คือสมมติ เวลาเราเข้าไปห้องน้ำเนาะห้องน้ำปั๊มที่มันไม่ค่อยสะอาดนะครับ ไม่ไม่ค่อยสะอาดมากเนาะ กลิ่นมันก็จะฉุนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมพูดไม่ไม่รู้ว่าจะเห็นภาพไหม นะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่ากลิ่นแอมโมเนียเนี่ย มันแรงอยู่นะครับ มันอาจจะ ฉุนขึ้นมาเนี่ย ถามว่าปล่อยไรแดงได้ไหมอ่าปล่อยได้นะครับ แต่ว่าไรแดงอาจจะตายเป็นบางส่วน หรือว่าอาจจะไม่ค่อยแตกตัวนะครับ วิธีแก้นะครับ สมมุติว่าเราเพาะไรแดงอ่าไม่ใช่ไรแดงสิเราเพาะน้ำเขียวหรือว่าสาหร่ายเนี่ยแบบนี้ไปแล้วนะครับ โดยที่เราใส่น้ำไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ น้ำมันก็จะอยู่ประมาณสัก อ่าเศษหนึ่งส่วนสามของกะละมังนะครับ ให้ละให้เรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่รอนะให้เรา สมมติวันที่ห้าเราไม่รอเนี่ยให้เรานำ น้ำเปล่ามาผสมนะครับ ก็ จากหนึ่งในสามของกะละมังนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นมาอ่าเป็นเกือบเกือบเต็มกะละมังนะครับ อาจจะครึ่งครึ่งครึ่งกะละมังกว่าๆนะครับ เกือบเต็มกะละมังนะหรือว่าประมาณประมาณขีดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ แล้วก็ดมดูอีกทีนึงนะครับ แต่ส่วนมากที่ผม ที่ผมทำนะครับ ผมจะพอห้าวันเนี่ย ก็ลอง อ่าตักมาดมดู ถ้ามันไม่ไม่ค่อยฉุนมากนะครับ ผมก็ผสมน้ำเปล่าไปอีกประมาณครึ่งต่อครึ่งอ่ะนะครับ คิดง่ายๆก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ แล้วก็พอผสมน้ำเปล่าไปเสร็จแล้วปุ๊บอ่าผมก็จะปล่อยไรแดงไปประมาณสัก อ่าหนึ่งช้อนชา นะครับหนึ่งช้อนชา ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะมาดูอีกประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยไรแดงมันก็จะเริ่มแตกตัวมาอีกนะครับ มันก็เริ่มแตกแตกตัวมาให้เราเห็นก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ประมาณที่คุณผู้ชมดูเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับยิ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 บแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ค่อนข้างที่เยอะอยู่นะนี่เป็นเวลาตอนตอนเย็นแล้วนะว่า แต่ว่าเขาก็ยังขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้อาหารเสริมนะ เป็นไรแดงที่ผมเพาะขึ้นมาบูมหรือไม่บูม อ่าประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็พอใจแล้วนะครับ อาจจะไม่บูมเท่ากับ อ่ามือโปรที่เขาทำลง YouTube อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ก็เพียงพอแล้วนะครับกับกับมือใหม่อย่างผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำปลาไม่เยอะ นะครับ แต่ว่าปกติแล้วที่ผมเพาะไรแดงเนี่ย ไรแดงที่เราเพาะนะครับ เราสามารถดูได้ว่า เอ๊ะช่วงไหนที่มันแตกตัวตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่เราเอาไป อนุบาลลูกปลาที่แรกเกิดนะครับ อาจจะได้สัก ห้าหกวันเนี่ยจะเหมาะมากๆนะครับ เพราะว่า เราจะใช้สวิงตาถี่ๆนะครับถี่กว่าสวิงลายช้อนไรแดงธรรมดาแบบนี้นะครับ แล้วเรามาช้อนเราให้ลูกปลาลูกปลากินได้เลยนะครับ ก็ที่ผมทดลองมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นี่อันนี้ก็เอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังอ่าคุณผู้ชมได้ชมกัน ก็ประมาณนี้ นะครับ ง่ายๆเลยเนาะอันนี้ผมทดลองแล้ว ถือว่าผ่านนะครับ work เลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังให้กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ก็เป็นหลักสูตร สูตรของกรมประมงนะครับ ในเรื่องของการเพาะ โรติเฟอร์แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะหนอนแดงนะครับหนอนแดงที่เป็นลูกลูกลิ้นน้ำจืดนะนะครับ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าถ้าเกิดผมมีเวลาเนี่ย ผมจะมาเพาะ ให้คุณผู้ชมได้ชมต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงมัน โอเคไหมนะครับ นะครับอ่าสุดท้ายนะครับอ่าสูตรของกรมประมงอันนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ย จะไม่ค่อยมีลูกน้ำนะครับ จะไม่ค่อยมีลูกน้ำเนาะ ลูกน้ำจะไม่ค่อยมาไข่ในในสูตรนี้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรอ่าเพราะว่าเราสูตรนี้เราไม่ใช้ปลาป่นนะครับ เราไม่ได้ใช้อาหารปลาดุก นะครับ ซึ่งอาหารปลาดุกแล้วก็ปลาป่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนอะอาหารมีชีวิตมันเป็น ก็เรียกอะไรเวลามันผสมลงไปแล้วมันทำให้เกิดเหม็นนะครับ น้ำมันเหม็นน้ำมันเน่า มันก็จะล่อให้ยุงมาไข่ นะครับ มันก็จะไม่ดีกับกับกับอ่าเขาเรียกอะไรไม่ไม่ดีกับ เวลาที่เราช้อนไปใส่กับอนุบาลลูกปลานะครับ ลูกยุงเนี่ยลุงยุงลายตัวใหญ่มันเป็นอันตรายกับ ลูกปลาของเรานะครับนี่อันนี้คือข้อดีนะครับ แต่ว่า ข้อเสียข้อเสียมันจะเรียกว่าข้อเสียไหมมันไม่น่าใช่ข้อเสียนะ ข้อเสียของสูตรนี้เนี่ยนะครับ จะมีหนอน หนอนค่อนข้างเยอะนะครับ หนอนน้ำเขียวนะครับ ตัวนี้อ่าพอดีผมช้อนตักออกไปแล้วนะครับนี่ประมาณนี้หนอนแบบเนี้ย เห็นไหมเอ่ย จะมีหนอนหนอนน้ำเขียว มันจะลอยอยู่ที่ผิวหน้านะครับ เนี่ยหนอนแบบเนี้ยมองเห็นไหมเนี่ย กล้องไม่โฟกัสเนี่ยขาวๆนะครับมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยเนี่ยหนอนแบบนี้นะครับเนี่ยตรงเนี่ย มันจะดึกกระดึกกระดึกกระดึกไปมาเนี่ยนะครับ มันจะมีหนอน ลอยอยู่ผิวหน้าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เป็นปัญหานะ เวลาเราช้อนไรแดงเราก็ พยายามตักออกนะครับ พยายามกรองออกก็ได้นะครับ หนอนมันตัวใหญ่ ก็หาผ้ามุ้งผ้ามุ้ง มากรองก็ได้นะครับ หรือว่าไม่กรองใส่ไป ก็ไม่เป็นไรนะ มันอาจจะปลาใหญ่อาจจะไอ้ไม่ใช่ปลาเล็กอาจจะกินไม่ได้ มันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอมันฟักมัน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 ก็เรียกอะไร มันเข้าดักแด้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเป็นตัวบินออกไปเองนะครับ ไม่ไม่มีผลอะไรกับการอนุบาลลูกปลา นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับ ก็ยังไงขอบคุณมากครับที่รับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.